ให้เขาเปิดบูธ หวาน หวานหวานเรียกนี่ดิ ยินอะ เรียก พี่ไอคือได้แล้วเนาะ กล้องนี้ครับ ยิน วอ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  ยิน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 
พี่ก็อยากเรียกนะ พี่ก็อยากเรียกนะมาอยู่ต่ำ ข้างล่างด้วยค่ะ เย็นวอเย็นวอ
โอเคพี่ขอสัมภาษณ์ก่อนนะ ขอสั่งก่อนนะคะ อันนี้เดี๋ยว
อยากกินนะ
อันนี้คือ
รวมได้ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันเมื่อวาน
มาจากที่ไหน
เอามีดไหมเอามีดมานี่ไหม จะถือตลอดไปเหรอ
มาจากไหนนะ
แต่งนะ
มาจากไหน
เฮ้ย ไม่เอาดิ
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ขนมปัง
เฮ้ยไม่เอาดิ
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวเรา ไปนะคะห้าสี่สามสองเอาวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะ
ก็
สนุกสนุกโอ้โห
ได้ทำกิจกรรมเยอะเลยครับ
เหมือนเหมือนเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตคอนเสิร์ตแบบไกลๆ
เป็นครั้งแรกด้วยไหมคะที่แบบได้ร่วมงานกันในวันฮาโลวีน
ใช่ใช่ใช่
ครั้งแรกเลยครับ
เออเป็นยังไงบ้างกิจกรรมวันนี้
ก็รู้สึก
เกมเยอะมากเลยแล้วมีเกมให้เล่นเยอะ
อบอุ่นมากเลยครับเพราะว่า แตกหมดเลย
คนละอบอุ่นแล้ววันนั้น
สนุกครับแล้วก็
สนุก
เราได้แต่ง เป็นแบบสไตล์ผีด้วยครับก็รู้สึกสนุกดีครับ
ตอนนี้เขาบอกว่าให้แต่งเป็นสไตล์ผีรู้สึกยังไงบ้างต้องมาออกงานอะไรอย่างเงี้ยในสไตล์ผี
ก็ ตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบหน้าเละๆแต่ว่าเขายังแบบ
ยังให้ยังให้เล่นทำอะไรได้อยู่บ้าง
ยัง ครับ
อันนี้คือเราเลือก character เองด้วยไหมครับ
เลือก
ตอนแรกอะเขาตอนแรกเขาให้เราเลือก
ใช่ตอนแรกเลือก
แต่ว่า เป็นโจทย์ที่ว่าเลือกเราต้องสัมพันธ์กันก็เลยแบบอ่ะงั้นพี่เลือกเลยแล้วกันไม่รู้จะเอาอะไร
ทำไมทำไมไม่ไปเลือกเป็นตัวนี้ล่ะฮะ
คือถ้าเกิดมันเป็นคู่กันครับตอนแรกผมจะเลือกแบบผี The Nun แม่ชีกับผีการ์ตูนญี่ปุ่น
ไรหน้าพี่ไรหน้า
เสร็จแล้วมันก็มี ตัวเนี้ยมันเป็นสีโทนสีแดงเหมือนกัน
อา
ก็เลย แต่ว่ามันคนละเรื่องนะครับ แต่ว่ามันมาด้วยกันได้
อืมครับ
ก็เลยเลือกเป็น Freddy กับ Chucky ครับ
เออ อย่างกิจกรรมวันนี้เมื่อกี้เล่นเกมกับแฟนคลับเยอะพอสมควรเลยเหมือนกัน เป็นยังไงบ้าง แฟนคลับก็แซวไม่หยุดเลยเหมือนกันเนาะ
พิธีกรชงเก่งมากครับ
<chuckles>
ชงเก่งมากครับ
อ๋อ เหรอ
ชง ชงเก่ง แบบ
เออๆ
<chuckles> ต่อไปก็ เอ๊ะ จะผิดใจกันหรือเปล่านะ <chuckles> ถ้ามีระแวง
<chuckles> เออ อย่างงานครั้งนี้ของพารากอนเอง เขาก็จัดเต็มเหมือนกัน บอกได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง กับ
ก็งาน
ฮาโลวีนปีนี้
ฮาโลวีนปีนี้ก็ ก็จะจัดที่นี่
อืม
ตั้งแต่วันนี้นะครับ แล้วก็ถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกาเลยครับก็จะมี
ถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ก็จะมี อ่า นักแสดง มีนักร้องในวันถัด
ใช่มีนะ
ๆ ไป ยังไงก็
ใช่ มีกิจกรรมอย่างวันนี้ก็มีลิปตาใช่ไหมครับ
<clears throat> อืม
ใช่
เขาบอกว่า คู่จิ้นไม่ใช่มีแค่คู่เราคู่เดียว
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
เออ ยังเป็นไงคะ ยังมีอีกคนอื่นอีก
อ๋อ
มี มีคนอื่นอีกครับ
ก็มีพี่ ๆ คู่อื่นเช่นกันแหละก็มาให้กำลังใจพี่
ใช่
ๆ เขาได้
เออ ฝากอีกครั้งหนึ่ง เชิญชวนเผื่อใครแบบว่าฮาโลวีนยังไม่มีที่ไปเที่ยว ยังไม่มีที่เที่ยวไป
ใช่ก็
อา
ไหน
ช่วงเทศกาลฮาโลวีนนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่มีที่ไปก็มาสนุกอยู่ลานตรงนี้ได้นะครับที่
ที่นี่ได้ ใช่ๆ อะ ลานน้ำพุแล้วกันไม่รู้เรียกว่าเรียกว่าอะไร
อ่า ล ลานน้ำพุ
อา
สยามพารากอนนะครับ
<chuckles> พารากอน ครับผม
ก็มาร่วมสนุกกันได้ เพราะว่ามีคอนเสิร์ต มีกิจกรรมเยอะมากครับ
ใช่ อย่างวันนี้ก็มีดีเจต่อไหม
ใครไม่มีที่ไปก็
ใช่ไหมนี่ก็มีดีเจขึ้นต่อมีกิจกรรม
ใช่น่าน่าจะมีดีเจต่อใช่ไหมครับ
แสดงว่า
เยอะแยะ
มันครบรสจริง ๆ ที่นี่
ใช่
ครับผม
ใครเหงาก็นัดเพื่อนมาร่วมสนุกกันครับ
อะฮะ
อา อะ โอเค อะ ต่อค่ะ อะ ลอยกระทงไปเที่ยวไหนคะ?
ลอยกระทง
ลอยกระทงวันไหนครับ?
วันฮาโลวีนพรุ่งนี้เหมือน
นั่นน่ะสิ
อ๋อ
กัน
เอาพรุ่งนี้เหรอครับ
พรุ่งนี้เหรอ?
เออชนเหมือนกัน
ไม่
อ๋อ พรุ่งนี้เราต้องเราต้องไปงาน
พรุ่งนี้มีงานครับ
ใช่ พรุ่งนี้เราบิน
อ๋อ
ครับ
แสดงว่าไปงานด้วยกันเหมือนกัน
เป็นงาน
ใช่
แสดงว่าได้ลอยกระทงร่วมกัน
คู่กัน
น่าจะได้ลอยแบบออนไลน์
อา
<chuckles>
เออ เป็น เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ
เป็นลอยออนไลน์น่าจะเป็น
รักษาน้ำด้วยในทำนองเดียวกัน
ใช่ครับ
อา
เออ
แบบเป็นเยาวชนยุคใหม่เนาะลอยกระทงออนไลน์
ในยุคใหม่ครับ ใช่
อืม จริง ๆ เราแบบเป็นคนที่ชอบเที่ยวไหมคะวันลอยกระทง?
อุ๊ย ผมเที่ยวล่าสุดน่าจะประถมอะ ลอยกระทง
เออ ๆ ๆทำไมอะ
เพราะว่า
ทำไมอะ?
คน คนเยอะ
อา
ใช่ ผม เวลาที่ที่คนเยอะแล้วเสี่ยงอันตราย ผมขี้กลัวนิดหนึ่งอะ
อ้าว เหรอ
ใช่
กลัวอะไรอะลูก
อา วัยรุ่นเยอะครับ
อ๋อ
จริงเหรอ?
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้เปล่า?
วัยรุ่นเยอะ หน้าผมยิ่งไม่สู้ดีคนอื่นเขาอยู่เขา
อ้าวทำไมอะ
เขาเห็นหน้าเขาจะหมั่นไส้เราได้
ศัศัตรูเยอะเหรอ?
เขาอาจจะหมั่นไส้เรา
อ้าว เหรอ อย่างวอร์ล่ะคะ
เที่ยวเหรอครับย้อนกลับไป
ปกติเที่ยวไหมลอยกระทง โอ้โฮ
น่าจะสมัยเรียนนะครับ เพราะว่ากิจกรรมที่มอก็จะมีจัดงานลอยกระทงอยู่แล้ว เราก็จะไปซื้อของกิน อะไรเงี้ยครับ ก็จะมีบูทของกิน
เออ ๆ
บูท
อือฮึ
ปาลูกโป่ง เอ๊ย แล้วก็บูทปาสาวน้อยตกน้ำ อะไร เงี้ย
ไหน ๆชอบเลย <chuckles>
แล้วก็ แล้วก็ไปปา เราอยากให้เขาตกน้ำ อะไร เงี้ย
อ้าวไปเน้นตรงนั้นเหรอ
ใช่
<chuckles> ไม่ได้เน้นลอยกระทงเหรอ?
ไม่รู้ อยากแกล้งคนครับ
<laughs> ครับ อย่างเรา
ใช่
เรารู้สึกว่ามันสำคัญกับตัวของเราไหม กับงานวันลอยกระทงจริง ๆ แล้ว
จริง อืม มันก็สำคัญเป็นอีกวันหนึ่งที่ ที่เราคำนึงถึงทรัพยากร
อะฮะ
อ่า ทางน่านน้ำอะครับ จริง ๆจริง
ใช่ขอขมา
ๆเรา เรา เราน่าจะคิดถึงเรื่องนี้มากกว่าว่า ไปขอขมาเนี่ยไม่ใช่การไปทำลาย
ถูกครับ
อ่าแหล่งน้ำ จริง ๆ ควรจะเป็น เป็นวันที่เราคำนึงถึงว่าทรัพยากรน้ำมันสำคัญกับเรามาก
อา
ก็ต้องอนุรักษ์ไว้
อา เขาพูดดีขนาดนี้คะ คิดว่าไงคะ?
ใช่ๆผมก็จริงๆผมรู้สึกว่าผมมันขัดแย้งในตัวตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรเงี้ยแบบว่าทำไมวันที่เราต้องมาขอขมาแต่เราไปทำให้น้ำมีปัญหา
ใช่ ๆ อืม
เออ
เออผมก็ ก็ มันก็แก้ด้วยการแบบเออออนไลน์ก็ได้หรือบางทีไปยืนว่ายน้ำได้ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ว่ายอย่างงี้นะแบบยืน
อ๋อ
ขอโทษครับอะไร feel นั้นน่ะก็ก็พอแล้ว
เออ ๆ
ครับ
ไม่ต้องไป ใช้อะไรที่มันทำลายน้ำดีกว่าใช่
อืม อา ถ้าพี่จะถามถึงแบบว่านักแสดงซีรีส์ตอนนี้ คือ คือหลายคนมักจะไม่ใช่ได้แค่ซีรีส์อย่างเดียวแล้ว ทำอย่างอื่นไปด้วย เช่น ร้องเพลงเอย อะไรอย่างเงี้ยเรามองอยากทำอะไรตรงนั้นบ้างไหมคะ?
อืม
ก็ตอนนี้ผมก็
อยากออกซิงเกิลเป็นของตัวเองแบบจริง ๆ จัง ๆ อะไรอย่างเงี้ย เดี่ยวไปเลย
ก็ มี มี มีแล้วครับ มีแฟน
เออ
ชื่อเอ่อ
เออ
เพลง วอแว ครับ
เออ
เพลงหนึ่ง แล้วก็แฟนผมหายที่ร้องกับอ่าน้องกลัฟ
กับกลัฟ
ใช่ครับ
อา ตอนนี้กระแสก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่ วัน
อืม
วัน หนึ่ง วัน ล้านล้านวิวมั้งครับใช่
เออ ล้านวิว คาดหวังไปถึงจุดไหนลูก?
โอ้ คาดหวังให้คนฟัง happy ก็โอเคแล้วครับ
เออเหมือนกับตอนนี้คือไม่ใช่ว่าแค่ดาราอย่างเดียว
ใช่
เป็นนักแสดงซี เอ่อ ร้องเพลงก็ประสบความสำเร็จเหมือนกัน
น่าจะใช่ ครับ
เออ ๆ มันกลายว่าคนคาดหวังเยอะเหมือนกันกับงานต่าง ๆ ที่เราทำ
อืม
รู้สึกกดดันไหมคะ?
ไม่อะ ผมไม่อยากกดดันตัวเองอะครับ เพราะว่าเวลาเราทำ
เออ
เราทำ ห เราทำเพราะเรามีความสุข เราทำเพราะเราอยากทำมากกว่า
เออ เออ
แต่คาดหวังให้มันออกมาดีไหม ก็คาด คาดหวังให้มันออกมาดีอยู่แล้วอะครับทุกงาน
เออ คุณหยิ่นล่ะคะ รู้สึกกดดันไหมกับงานต่าง ๆ ที่เกิดขึ้นตอนนี้?
ก็กดดันนะจริงๆกดดันเลยแต่ว่าใจเราก็ไม่อยากกดดันตัวเองเพราะพอกดดันแล้วมันก็เพิ่มความเครียดให้ตัวเองทำงานก็จะไม่เต็มที่อะไรเงี้ย
อืม เออ อืม
คือเป็นการกลัวมากกว่าผมกลัวว่าบางทีเราทำอะไรแล้วเราคิดไม่ถึงอะไรเงี้ยแต่มันไปกระทบสังคมที่เขามอง
เออ เออ
เออกลัวว่าสักวันหนึ่งเราพลาดปุ๊บคนก็จะมองเราไปอีกแบบ
เออ
ซึ่งก็ควรที่จะกดดันตรงนี้แหละผมกลัวตรงนี้ต้อง
เออคนมักจะมองว่าการเป็นนักแสดงหรือคนในวงการบันเทิงต้องทำได้มากกว่า
save อืม
หนึ่ง อย่าง
อะฮะ
รู้สึกยังไงบ้าง?
เอ่อ มัน มันน่าจะ
มันจริงไหม?
น่าจะแยกกันนะครับ เพราะว่าวงการบันเทิงมันก็มีหลายอย่างที่
อืม
ที่ให้ความบันเทิงอะ
เออ
บางทีบางคนอาจจะเก่งอย่างเดียว แต่ว่าเก่งไปเลยก็มี นักแสดง
เออ
ผมว่ามัน มันแล้วแต่ว่า ว่าเราได้รับโอกาสไหนมากกว่า
อืม
แล้วเราเราเตรียมพร้อมมากแค่ไหนที่จะคว้าโอกาสนั้นกลับเข้ามาใช่
อืม อา หยิ่นล่ะคะ
อืมมันก็ผมว่ามันก็แล้วแต่
ใช่
คนจะมองดีกว่าเพราะว่าถ้าสมมุติคนคนหนึ่งเขาอาจจะแสดงได้อย่างเดียวอะไรเงี้ยเราไปกดดันให้เขาแบบด้วยคำถามอย่างงี้อะไรเงี้ยมันก็มันก็ดูจะบังคับเขาไม่ได้อะไรใช่ไหมผมว่าเอออยู่ที่มุมมองคนมากกว่าใช่
ใช่
อา วันนี้แฟน ๆ มาร่วมงานเยอะเลย อยากจะบอกอะไรกับแฟน ๆ บ้างให้เขาชื่นใจนิดหนึ่ง มารอตั้งเช้าเลยนะ
โอ้ ก็
<chuckles> ดีใจดีใจ
ขอบคุณนะครับที่ ที่ที่มาหาพวกเรานะครับ แล้วก็มาร่วมสนุกกัน ก็ขอบคุณมากจริง
อา
ๆ ครับ
เขาเป็นกำลังใจยังไงให้กับเราบ้าง?
เยอะเลยครับแทบทุกอย่างเลยคือมองง่ายๆเลยในวันที่เรามีปัญหาอะไรเงี้ยคือก็มองเขาเขาก็จะแท็ก
อืมอา
Story มาให้กำลังใจหรืออะไรพวกเนี้ยเราดูแล้วเราก็แบบเออชีวิตหนึ่งอะมันมีคนที่รักเราเยอะได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยผมก็อยากจะแบบตอบแทนให้ได้มากที่สุดแบบ
อา
ก็อยากจะ service เขาให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่าในวันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าเขาจะยังอยู่กับเราไหมเนื่องด้วยเหตุผลต่างๆที่แบบอะบางคนอาจจะต้องติดเรียนแล้ว
เออ
ต้องไปเรียนหรือบางคนอาจจะแบบมีธุระส่วนตัวอะไรเงี้ยก็
อา
นั่นแหละเราผมว่าควรจะทำเต็มที่กับเขาอะไรเงี้ย
แสดงว่าเราก็เป็นห่วงเขาเหมือนกัน
เป็นเป็นห่วงครับกลัวว่าแต่ละคนมันก็มีหน้าที่ที่แตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาอาจจะอ่ามาหาเราได้แค่ช่วงเวลาหนึ่งแล้วเขาก็ต้องไปทำหน้าที่เขาต่ออะไรเงี้ย
อา
ดังนั้นเราก็ควรที่จะเต็มที่กับทุกงานไม่ควรที่จะที่จะแบบเก้ๆกังๆอะไรกัน
อืม โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่เอียงข้างเลยยินก็เอียงมาทางนี้หน่อย
มองอ่ะหยิ่นบังแล้วหยิ่งจะบังไม่เห็นเลย
อา เดี๋ยวพี่ขอกล้องนี้ก่อนนะ ขอกล้องนี้
ยิน
หยิ่นวอร์ลูก
มีดค่ะมีด
หนึ่ง สอง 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 โอเค
หนูขอถ่ายภาพนิ่งแป๊บนึงค่ะ ขอขอภาพนิ่งกล้องนี้แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ได้ยัง
น้องหยิ่นน้องวอ ค่อยๆไล่ค่อยๆ
ไล่มาเลยไล่มาเลย
ไล่ ไล่ทีละกล้องไปเลยลูก
กล้องนี้นะคะได้ยังได้ยังอ่ะกล้องนี้นะคะ
ขนาดจีแล้วนะ
อ่ะ
ยินยินยินวอนี่
ยินว่าว่าอ่า
ยินวอกล้องนี้เออ
กล้องนี้นะคะ
วิดีโอกล้องนี้ครับ
เสร็จแล้วก็ต่อที่กล้องนี้นะ
ดุกดิกหน่อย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 เออโอเคโอเคจ้า
บุมแมลง อันนี้อันนี้พี่ว่าอันนี้ยินอันนี้วิดีโอวิดีโอ
วิดีโอกล้องนี้ค่ะ
อันนี้
เอาวิดีโอ
โอเค
กล้องแดงวิดีโอสองคน
ยินวอขอกล้องนี้หน่อยขอกล้องนี้
ขอกล้องนี้
กล้องนี้กล้องนี้
วิดีโอนี้ กินวอครับ วิดีโอนะคะวิดีโอวิดีโอ กล้องนี้กล้องนี้ครับ ยังไม่ถึงยังไม่ถึง ครับวิดีโอ ครับ กล้องนี้ครับ กล้องนี้ ครับ
สู้ลูก
ขอวิดีโอกล้องนี้ด้วยค่ะ
หยิ่นวอร์กล้องนี้วิดีโอ ขยับขยับลูกน้องวอ
ได้ยัง
ยัง
ได้ยัง หยิ่นวอร์ หยิ่นวอร์ขอกล้องนี้หน่อย
แล้วคือวอไม่มอง ไปให้สุดเลี้ยวให้สุด
ขอกล้องให้หน่อย ขอกล้องนี้หน่อยวอยินขอกล้องนี้ หยิ่นวอร์กล้องนี้ด้วย ซาเลียขาซาเลียขาได้ยัง
ยัง
กล้องนี้ด้วยจ้าวิดีโอ ไปตบมือเหมือนงานเลี้ยงลูกแล้วนะเหมือนงานโรงเรียนลูกแล้วนะเหมือนงานโรงเรียนลูก หยิ่นวอร์ขอกล้องนี้ดีขอกล้องนี้ดี ไป
ขอบคุณมากสำหรับการ